เอาไปดูอีกเรื่องนึง
ค่ะ
เรื่องนี้นี่อาจจะหมิ่นเหม่นิดนึงแต่ว่าเห็นมันน่าสนใจก็เลยเอามานำเสนอหน่อยนะฮะ
จ้ะ ได้ค่ะพี่
ก็คือเรื่องของแฟนบอลคนหนึ่งนะเป็นแฟนบอลชาวอังกฤษอยู่เมืองลิเวอร์พูลนะฮะ
ค่ะ
เขาไปพูดง่ายๆคือแทงพนันนะฮะ
อืม
ที่อังกฤษเนี่ย
มันถูกกฎหมายใช่ไหมพี่
ถูกกฎหมาย
อ๋อ
เขาไปแทงกับสำนักที่ชื่อว่าโครั
ค่ะ
ลนี่ก็เป็นบริษัทรับพนันถูกกฎหมายชื่อดังของอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้แทง พูดตรงไม่ได้แทงเป็นลูกเป็นอะไรเหมือนบ้านเรานะเขาจะเป็นโพยให้กาเลยนะฮะว่าคุณคิดว่าคู่นี้สกอร์เท่าไหร่ใครจะเตะมุมก่อนใครจะอะไรมีละเอียดมากละเอียดยิบเลยแล้วเขาก็จะมีว่าถ้าอย่างนี้อัตรานี้ได้ตังค์เท่านี้ได้ตังค์เท่านี้เนี่ย
อื
แล้วพี่คนนี้นะเขาไปแทงผลบอล
ม ค่ะ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผลบอลทั่วลีกยุโรปไปนะ7คู่
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าถูกสกอร์ทั้งหมด7คู่
โอ้หมายถึงว่าเขาให้ระบุสกอร์เลยเหรอว่าคู่ไหนจะชนะใคร
ที่
อ่ะสมมติอย่างเชลซี
ใช่ อ่า
2-0ชนะฟูแล่ม2-0อย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องระบุไปเลยเหรอว่าเชลซีจะชนะฟูแล่ม2-0
คือมันจะมีว่า อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยสันทัดนะฟังเข้ามานะฮะดู YouTube มานะฮะ
จ้ะ จ้ะ <chuckles>
เขาบอกว่าถ้าอัตราต่อรองสมมติคู่เชลซีกับพาเลซใช่ไหม
ค่ะ
สมมุติถ้าเชลซี จะแทงว่าเชลซีชนะพาเลซเฉยๆเนี่ยแทงว่าเฉยๆเนี่ยอัตราต่อรองที่จะได้เนี่ยข้างหลังมัน 5-1 ใช่ไหม
อืม
5-1 นี่คือแทง1บาทได้5บาท
อ๋อ
แต่ว่าถ้าคุณแทงว่าเชลแมนซิตี้ชนะพาเลซเฉยๆเนี่ยคุณอาจจะแทง1บาทได้2บาท
อืม
อะไรแบบนี้คือหรือว่า1บาทได้1บาทด้วยซ้ำอ่ะ
อืมอืมอืม
หรือว่าได้น้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าซิตี้มันโอกาสชนะพาเลซเยอะสูงอยู่แล้ว
อืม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 
แต่ว่าที่เขาแทงสกอร์เนี่ยเพราะมันยากไง
อ๋อ
มันยากแล้วมันทำให้เขาจะได้ตังค์เยอะขึ้น
อืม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 
ในการแทงของเขา อันนี้เขาแทง7คู่เนี่ย เขาแทงแค่1บาท
โอ้
ของเขาก็คือ1ปอนด์
หนึ่งปอนด์ของเขา
1ปอนด์ของเขาก็กินกันอิ่มเหมือนกันปอนด์ขนมปังเนี่ยนะ
อ่าได้เลยค่ะ
ครับผม
เอามาปิ้งนะทาแยมนิดนึงทาเนยนะได้เลย
จืดจืดนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไร
<chuckles>
1ปอนด์ก็ประมาณ43บาท
หนึ่งอ่าจ้ะ
43บาทเองอ่ะแต่
แล้วเขาได้เท่าไหร่พี่
การที่เขาถูก7คู่เนี่ยเขาได้เงินทั้งหมด 374,078.25 ปอนด์
โอ้
คิดเป็นเงินไทยประมาณ16ล้านบาท
โอ้ my god
16ล้านบาทนะฮะ ก็แต่ยากมากคือ พูดตรงถ้าใครดูบอลใครทายผลบอลเนี่ยอย่างที่เราเคยทายกันแค่ใครชนะใครแพ้เรายังทายผิดเลย
ใช่
และเนี่ยทายสกอร์ถูกไม่ใช่คู่เดียว7คู่
สุดยอดอะคือต้องเป็นเซียนมากอะ
สุดๆแล้วรู้ไหม2คู่ใน7คู่เนี่ย
ค่ะ
มันเกิดการยิงประตูในช่วงท้ายเกมที่ทำให้สกอร์ออกมาเป๊ะเนี่ย2คู่นะ
ค่ะ
คือคู่อินเตอร์มิลานกับโปรโตเน่ในกัลโช่เซเรียอานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คู่สปอร์ติ้งลิสบอนกับนาซิอองนามาเดรา
ค่ะ
คู่สุดท้ายของ
ค่ะ
ในลีกโปรตุเกส
อ
คือต้องสกอร์นี้เท่านั้นน่ะถ้าผิดสกอร์นี้ก็ไม่ได้แล้วนะคือจะผิดหมดเลยนะ
ืม อืม อืมอืม
โอ้โคตรเฮงเลยนะ
สุดยอดอะ
แต่เขาบอกว่าเขาเกือบ เกือบประสาทแดกเหมือนกันนะตอนนั้นเนี่ย พอลุ้นพอรู้ว่าเอ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเนี่ยโอ้โหยิ่งใกล้ๆยิ่งแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า มือสั่นมือสั่นนอนไม่หลับนะ
แกยอมรับเลยว่าโอ้ตอนนั้นนี่เครียดจัดเลยนะฮะพอรู้ว่าเอ้ยตัวเองถูกก็โทรไปเช็คเอ้ยถูกหรือเปล่าก็สุดท้ายก็ถูกจริงนะครับ
อ่าอ่าอ่า